สวัสดีค่ะ พบเจอกับแอนสาวอุดรในต่างแดนได้อีกคือเก่าเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆคะ คลิปนี้แอนจะไม่ได้ทำกับข้าวให้เพื่อนๆดูนะคะ มีเพื่อนคนหนึ่งถามอยากดูว่าแอนจะประกอบกระทะจังใดหรือแอนเอากระทะจากเมืองไทยมายังไงนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวแอนสิเอาให้เบิ่งนะคะว่ากระทะที่แอนใส่ในร้านของเฮาน่ะเป็นลักษณะแบบใดนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เป็นกระทะแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ เขาจะเขียนไว้แบบนี้นะเพื่อนๆ มันกลับหัวบ่นอนี่ เบิ่งยังสิ คือขอบ 16 นะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ กระทะขอบ 16 กาแคนะคะ นี่ค่ะ กาแคธรรมดาธรรมดาบ้านเฮาเลยค่ะเพื่อนๆ ที่เพื่อนๆเห็นแอนเอาใส่กระเป๋ามาที่มีตัวนี้ใช่ไหม แต่แอนไม่เอาตัวนี้มานะคะ เวลาที่เราไปซื้อกระทะนะเพื่อนๆ เขาจะไม่ขายแยกแค่ด้ามหรือแค่หม้อนะ เขาจะขายยกชุดค่ะเพื่อนๆ ตอนนั้นที่แอนกลับบ้านเมื่อกี้นี่ ตอนนี้นะคะ เมื่อก่อนนี่ลูกหนึ่งไม่ถึง 300 นะคะเพื่อนๆ แต่ตอนนี้ที่แอนซื้อมาครั้งนี้ ลูกหนึ่งนี่ขอบ 16 นี่ตกอยู่ 310 บาทนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ลูกนี้นะ แล้วกระทะกาแค่นี่เห็นไหม เขาจะมีตรงนี้ที่เป็นหูห้อยนะคะเพื่อนๆ หูห้อย เขาเอิ้นอีหยังเนาะ หูเวลาเอาไปห้อยในครัวเรือนของเฮาแบบนี้นะแม่เพื่อนๆ แต่แอนน่ะ เอามาตัดออกนะคะ ตัดหูตรงนี้น่ะออกค่ะ เอาไปจ้างร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์นะคะ ที่เพิ่นมีเหล็กตัดน่ะ ตัดออกไปเลยที่เราเอามานะคะ แต่ตอนนี้แอนไม่ได้เอามานั้น อันหม้อกระทะลูกนี้เอามาตั้งหลายหลายหลายครั้งแล้วค่ะ มันเหลือที่แอนเอามาแต่หูนะคะ เราจะตัดตรงนี้ออกนะ แล้วมันสิเหลือแบบนี้นะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ห้อยนะ นี่ค่ะ แล้วกระทะเป็นแบบนี้นะ เฮากะสิมีโตขันนี่ค่ะ ขันน็อตนี่นะ จะขันให้เพื่อนๆดูเด้อว่า แบบ อุ๊ย ตายหงแล้ว แบบไหน ไหน อันนี้ออกนะ สิขันออกค่ะ ขันออกให้หมู่เจ้าเบิ่งนะ ว่าแบบใดค่ะ เพื่อนๆจะเข้าใจที่ว่าแอนเอาแต่ด้ามมานะคะ เป็นแบบนี้ นี่ค่ะ น็อตนี่ก็หาซื้อได้นะคะ อุ๊ยตาย น็อตนี่ก็หาซื้อได้นะคะเพื่อนๆ เราก็เอามือของเราบีบไว้แบบนี้นะ นี่ค่ะ เห็นไหม กระทะก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะ แล้วเราก็เอาน็อตนี่ใส่คืนนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ใส่ขึ้นไปแบบนี้นะ แต่เพื่อนๆที่เริ่มเอามาใหม่นะ เพื่อนๆต้องเอามาทั้งตัวและด้ามนะคะ เพราะว่าเพื่อนๆไม่มีสำรองเหมือนแอนค่ะ ครั้งนี้น่ะ แอนเอามาแต่ด้ามเห็นไหม จะได้ด้ามแบบนี้ที่แอนโชว์ให้เพื่อนๆดูว่ากระทะแอนเอามาแต่ด้ามน่ะ คือแบบนี้นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ แอนก็จะเอาตัวนี้มา แล้วก็ตัวนี้ทิ้งค่ะ แต่แม่แอนน่ะ ไม่เอาทิ้งนะคะ แม่แอนเอาไปเจาะตูดตรงนี้แล้วก็นึ่งข้าวค่ะ หรือไม่ก็เอาไว้ผัดนู่นผัดนี่ค่ะ เพราะว่าตัวนี้นี่ ของแอนน่ะมันเหลือเยอะ เพราะว่าเวลาเราผัดใช่ไหม แอนสิหาตัวที่ด้ามสั่นๆให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่ค่ะ อุ๊ย ตัวนี้คือแอนไม่ใช้แล้วนะนี่ มันจะมีตัวใช้ตัวไม่ใช้ค่ะ เห็นไหม ส่วนใหญ่นี่ อันนี้แอนเอาไปเจาะตูดนะคะ เอาไว้นึ่งข้าวค่ะ นี่ค่ะ ส่วนใหญ่นี่ ด้ามมันจะหักออกแบบนี้ค่ะ มันจะเหลือแบบนี้นะ จะมีลูกไหนเนาะที่หัก เดี๋ยวแอนให้ดู นี่ค่ะ แอนเห็นแล้ว ลูกนี้ไม่ได้ล้าง เอาไปใช้ใส่เศษทอดนี่ค่ะ เห็นไหมเพื่อนๆ นี่ค่ะ เห็นไหม ด้ามมันสิกวยได้แบบนี้ค่ะ นี่ มันพร้อมที่จะหักแล้วนะคะ เพื่อนๆมองเห็นไหม โทษนะคะ กระทะตัวนี้แอนเอาไว้ใส่เกล็ดขนมปังตอนเขาทอดออกมานะคะ นี่ค่ะ มันจะแตกแบบนี้นะ นี่ แตกแบบนี้ แล้วส่วนใหญ่นี่ จะแตกออกไปแบบนี้นี่ ถ้ามันแตกออกนี่ คือมันสิหาบ่ได้เลยค่ะ แตกออกไป เฮาก็เอากระด้ามใหม่มาเปลี่ยน ถ้าเป็นขอบของเขาขอบ 16 แต่แอนไม่รู้ว่าขอบตัวเล็กตัวใหญ่มันจะเปลี่ยนได้ไหมนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่กระทะของเราคือมีแค่ขอบ 16 ค่ะ เราก็เอาด้ามใหม่นี่ มาใส่กับกระทะเก่าแบบนี้นะ ใส่ได้นะคะเพื่อนๆ เขาสิพอดีกันเลยค่ะ ขอบ 16 กับขอบ 16 เอามาใส่แบบนี้ มันสิพอดีกันเลยค่ะ แค่เฮาเอาน็อตแบบนี้ออกนะคะเพื่อนๆ เอาน็อตออก แบบนี้ค่ะ เฮากะ รับโทรศัพท์ให้แม่นะลูก เฮากะใส่เข้าไปแบบนี้เลยค่ะ เราก็เอาตัวนี้มาใส่เหมือนเดิมแบบนี้นะคะ ใส่เข้าไปแบบนี้ค่ะ เห็นไหม แล้วเราก็พร้อมที่สิขันน็อตแบบนี้ค่ะ หมู่เจ้าเอาน็อตใส่เข้าไปแบบเดิมนะนี่ เดี๋ยวอย่าเพิ่งเอาใส่ก่อนที่สิเอาใส่ค่ะ ตอนที่เราเอามาจากประเทศไทยนะเพื่อนๆ ถ้าเฮาบ่ขันด้ามออกแบบนี้ มันสิเกะกะนะคะเพื่อนๆ คะ เวลาเราใส่กระเป๋านี่ มันสิใส่ได้เกะกะ มันสิใส่ของบ่ได้เยอะค่ะ แต่ถ้าเราขันด้ามออกแบบนี้ แล้วก็เอาทั้งลูก 10 ลูกนะมาวางเทิร์นเทิร์นเทิร์นกัน แล้วอันนี้เราก็วางอยู่ข้างในแบบนี้ใช่ไหม เฮาสิใส่ได้หลายค่ะหมู่เจ้าค่ะ เฮาสิใส่ในกระเป๋าแล้วก็สิบ่กีดขวาง แล้วก็จะใส่ของอย่างอื่นได้เยอะ น้ำหนักเราก็ซื้อเพิ่มอะไรแบบนี้ใหม่ๆ นะคะ ถ้าเราจะเอามานะคะ สำหรับเพื่อนๆ ที่มีครัวอยากเปิดร้านเฮ็ดกับข้าวนะคะหมู่เจ้าค่ะ กระทะที่แบบนี้ที่เอามาจากเมืองไทยคืออะไรคะ ที่แอนชอบ หนึ่ง เบาค่ะ สอง มันสุกง่ายนำเนี่ยค่ะ ถึงว่าตัวนี้เขาจะไม่ทน แต่ว่าเราเป็นแรงผู้หญิงนี่ เฮาสิผัดทุกมื้อ ยกทุกมื้อ จากนู่นมาล้างตรงนี้ มันหนักค่ะเพื่อนๆ ถามว่าทำไมไม่ใช้กระทะที่นี่ เซฟลงเซฟลอน ที่ดีๆ ของอยู่นี่นะคะ ใช้นะมันใช้ได้นะคะ แต่มาใช้ดูแล้วประสิทธิภาพนะบ่สู้พวกนี้ค่ะ ในระยะเวลา 10 ปีที่เราเปิดมานะคะ นี่ค่ะ เฮาก็สิมาขันให้แน่นแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหม นี่ค่ะ เราก็จะขันแบบนี้ ให้แน่นแบบนี้เลยนะคะ เห็นไหม นี่ค่ะ แน่น แน่นเหมือนเดิมนะคะ เวลาเขาหัก นี่ เฮากะถิ่มนะคะ เห็นไหมที่เพื่อนๆ เห็นกระทะแอนหูหักน่ะ นี่ค่ะ เพราะว่าเขาไม่ทนนะคะ ใส่ไปได้สักระยะหนึ่ง ระยะการเวลาการใช้งานของเขานี่ มันสิหักค่ะหมู่เจ้า แล้วเราก็ทิ้งไป แล้วเราก็เอาหูใหม่มาใส่ แต่กระทะตัวนี้นี่ กว่ามันสิฉีกนี่ เราทำกำไรได้เยอะแล้วล่ะค่ะ ถึงเราจะซื้อกิโลมาแพงหรือหยังมาแพง กว่ามันสิฉีกนะคะเพื่อนๆ คะ เราก็ใช้เวลาเยอะแล้วค่ะ นี่ แบบมันสิฉีกแบบนี้นะคะ เพราะว่าเขาบ่ได้เนื้อ เขาบ่ได้หนาคือกระทะอยู่นี่ค่ะ นี่ค่ะ เขาจะมองเห็นไหม นี่ค่ะ สิเป็นฉีกแบบนี้เลยค่ะ ใส่ไปสิฉีกแบบนี้ ถามว่าทำไมเอามาจ่อแบบนี้ ทำไมไม่ทิ้ง ทิ้งก็ทิ้งได้ค่ะ แต่แอนเอาไว้นึ่งข้าวนะคะ เดี๋ยวแอนสิเอากระทะอยู่นี่ให้เบิ่งนะคะ บานนี้ ว่าเขาคนละเนื้อขนาดไหน แอนไม่ใช้แล้วนะคะนี่ โอ้โห ดูแบบเป็นสนิมเกาะเลยค่ะ อันนี้คือไม่ใช้แล้วนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เห็นไหม ด้ามของเขานี่ อันนี้หนักเท่ากับอันนี้สามลูกเลยนะคะนี่ หนักเท่ากระทะที่แอนทำกับข้าวนี่ สามลูกเลย เพื่อนๆ คิดดูว่า ยกลงโจมลงแบบนี้ทุกมื้อนะ มันสิหนักขนาดใดนะคะเพื่อนๆ นี่ คืออันนี้แอนไม่ใช้นะคะ อันนี้ไม่ใช้แล้วค่ะ เห็นไหม มันจะเก็บไว้ข้างล่าง แล้วก็อันนี้จะมาปกอยู่ตรงนี้นะคะ ไม่ใช้ค่ะ แล้วแอนจะใช้อยู่ครั้งหนึ่งก็อยู่ประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดลูกค่ะ หกเจ็ดลูกนี่เราจะเปลี่ยนกันใช้อยู่อย่างนี้คือหกเจ็ดลูก ถ้าหกเจ็ดลูกพังนี่ เราก็จะเอาลูกใหม่นี่มาเฮ็ดแบบนี้นะคะ แล้วอันนี้เราก็ล้าง เอาเข้าเครื่องล้างไปเลยนะคะ ใหม่ๆ แบบนี้ แอนสิล้างเครื่องก่อนค่ะ ถ้าเอาเป็นลูกใหม่ๆ มาใช้แบบนี้นะ อันนี้แอนจะเอาออกมาใช้เลยค่ะ นี่ค่ะ เคล็ดลับง่ายๆ ของการเอากระทะมาใส่อยู่นี่นะคะเพื่อนๆ สำหรับเพื่อนๆ ที่เปิดร้านที่อยากได้กระทะจากเมืองไทยมาใช้นะคะเพื่อนๆ คะ ไม่ใช่เรื่องยากเลยนะคะ หรือเพื่อนบางคนอาจจะเอามาทำกินกับข้าวนู่นนี่นั่นอยู่บ้าน แต่เฮ็ดกับข้าวอยู่บ้านนะ มันใส่บ่ได้นะคะเพื่อนๆ ถ้าไม่ใช้เตาแก๊สแบบนี้ เพราะว่าเตาไฟฟ้าของเฮามันสิเป็นตูดแบนแม่นบ่ค่ะ ตูดของเพิ่นนี่ อันนี้แต่ว่าตูดหม้อกระทะตัวนี้มันสิโค้งแบบนี้ค่ะ มันเลยเอาไปใช้บ้านไม่ได้นะคะ อันนี้ใช้ได้เฉพาะเตาแก๊สนะคะหมู่เจ้าคะ ที่สำหรับครัวที่แบบว่าอยากเอาไปใช้ที่บ้านน่ะ ใส่บ่ได้นะคะ ใช้ได้เฉพาะแบบนี้ค่ะ อันนี้แนะนำคือสำหรับที่ขายกับข้าว แล้วก็มีเตาแก๊สนู่นนี่นั่น หรือเอาไปใส่อยู่ป่าค่ะ บางคนมันก็ไปปิกนิกไปหยังอยู่ป่าก็เอาไปใช้ได้ค่ะ เพราะว่าแอนขายให้เพื่อนหลายคนไปคือกัน สำหรับฝรั่งที่เขาไปล่าสัตว์ คือเขาไปในป่า ไปต้มน้ำต้มหยังอยู่ในป่านะคะ มันก็ดีนะคะ มันแล้วเบาด้วย สะดวกกับการเอาไปนำประมาณนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ บ่ได้มาเฮ็ดกับข้าวค่ะ <laughs> มาเฮ็ดหม้อกระทะให้เบิ่งค่ะว่ากระทะแบบไหนที่แอนเอามาจากเมืองไทยนะคะ ตอนนี้ที่ร้านแอนก็เหลืออยู่ไม่ถึง 20 ลูกนะคะ ที่ออกไปนับดูเหลืออยู่ประมาณ 16-17 ลูก ก็ใช้ได้อีกอยู่หลายปีเลยค่ะ ถ้าเพื่อนคนไหนอยากได้ ฮืออยู่ไกลๆ แอนก็มาเอาได้นะคะ สำหรับอยากไปปกนกปิกนิกกับนำแถวนำป่า แอนก็สามารถแบ่งให้ได้เหมือนกันค่ะ ยินดีที่สิแบ่งให้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ แอนฝากเพื่อนๆกดไลค์ Subscribe กดติดตามให้แอนนำแหน่เด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปให้สาวอุดรต่อไปค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ